แล้วก็ดับได้ แต่การที่เราจะเปลี่ยนแปลงจิตเราและภาวะในวาระแห่งบุญน่ะ แล้วก็กรรมอะมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันปิดกั้น ไม่เห็น เขาอาจจะมองไม่เห็นครูบาอาจารย์ที่เราไปหา เขาอาจจะไม่มองเห็นว่าเราจะต้องกลับมาคืนเป็นผู้มีบารมีได้ หรือว่ามีความร่ำรวยมีความสำเร็จได้ แต่เขามองเห็นแต่รูปธรรมในกายเราในอนาคตเบื้องหน้า เข้าใจไหมในวันหนึ่งในอนาคตอาจจะอีกสิบหรือยี่สิบปีที่ลูกจะต้องบำเพ็ญเพียรแล้วก็บวช แล้วก็เหมือนกับถือศีลตลอดชีวิตอย่างเงี้ย มันเป็นปลายปลายทางชีวิต ที่จะละละกิเลสแล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน สู่
เออเพราะเพราะผมก็ตั้งใจไว้พุทธองค์เนี่ยแล้วปลายทางผมก็ต้องต้องการนิพพานเหมือนกัน
ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมนี่แหละ นี่คือเป้าหมายของปลายทางชีวิตที่ที่ครูบาอาจารย์ที่ลูกบอกไม่มองเห็น แต่เขาไม่เห็นระหว่างทางที่ว่าระหว่างทางเราต้องทำหน้าที่อะไรก่อน เขามองเห็นถึงข้ามช็อตไปเลยไงเข้าใจยัง แต่มาในวันนี้แม่มองเห็นว่าลูกจะได้ ด้วยบารมีแห่งพระมหากาลีไงเข้าใจยัง วันนี้ถึงได้บอกว่า ความศรัทธาความเชื่อแต่ละคนมีไม่เท่ากัน แต่ให้รู้ว่ามหาธุรคากาลีจะช่วยดึง เงินทอง และสิ่งทุกอย่างที่ลูกสลายหายไปอะคืนมาให้ แล้วก็ให้ทำความดี และเมื่อมีเงินมีบารมีมีอำนาจ มีวาสนาตรงนี้แล้วก็ขอให้แบ่งปัน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด และเพื่อที่เราจะก้าวสู่พระนิพพาน เรียกว่าหมดหมดหน้าที่ของเราแล้ว ในทางโลก
แต่หมดอ่ะแต่
เข้าใจยัง
ผมยังไม่กล้าหรอก